สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel นาฬิกานานาสาระ วันนี้นะฮะเรามีความยินดีที่จะมานำเสนอเจ้าตัว King Seiko 140 ปี Anniversary Limited Edition เป็นตัว Recreation ของตัว King Seiko ตัวนี้เลยนะฮะ คืออย่างนี้ครับ ต้องบอกว่าย้อนกลับไปปี 1881 เนี่ยมิสเตอร์คินทาโร่ฮัตโทรินะครับ ตอนนั้นท่านมีอายุแค่ 21 ปีเท่านั้นนะก็ได้เปิดช็อปในการขายและซ่อมนาฬิกานะ ทั้งนาฬิกาข้อมือนาฬิกาแขวนในย่านกินซ่ากรุงโตเกียวเลยนะ แล้วก็มีการผลิตนาฬิกาแขวนโดยที่ทางมิสเตอร์คินทาโร่นะครับเป็นคนทำขึ้นมา รวมถึงไปถึงนาฬิกาพวกนาฬิกาพกก็คือตัว Pocket Watch นะฮะ แล้วก็สร้างนาฬิกาข้อมือมาจนกระทั่งเป็นยี่ห้อ Seiko อันนี้นะฮะ ปี 1960 เนี่ยทาง Seiko นะครับมีการสร้างแบรนด์มาก็คือตัว Grand Seiko นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะ Grand Seiko เนี่ยไปผลิตอยู่ที่เมืองนางาโนะตอนกลางของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็มีอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเราจะเห็นในตอนนี้ก็คือตัว King Seiko ซึ่งในยุคตอนนั้นนะครับตัว King Seiko เนี่ยต้องการโชว์เรื่องของ precision รวมถึง accuracy ในการใช้งานนะครับ แล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยตัว King Seiko ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วมากๆเลย ทีนี้มาดูตัวนี้นะคือตัวที่เป็น recreation เนี่ยก็ตัวเรือนเนี่ยจะบอกว่าตัวเรือนนี้นะครับทำจากตัว stainless steel นะครับแล้วก็มีการขัดแต่งอย่างเงางามมากๆเลยนะฮะก็คือเป็นการขัดแต่งด้วยวิธีเทคนิคของซารัสึนะครับซึ่งซารัสึก็คือการขัดแต่งตัวผิวตัวนี้นะครับพวกเนี้ยพวกตัวเรือนเอ่ยต่างๆเนี่ยให้ไม่มีพวก distort ก็คือการบิดเบี้ยวหรือการขัดแบบไม่ดีนะฮะก็ตัวนี้ก็จะเงางามดุจกระจกเลยนะครับก็คือสังเกตได้มันจะเงามากเลย นะครับเห็นไหมฮะจะเห็นแสงเห็นอะไรหมดเลยทีนี้ผมอยากให้ดูตัวบริเวณตัวขาลักนี่นะครับซึ่งตัวนี้เป็นลักษณะเขาเรียกว่าเคสตัว KSK นะครับก็คือ KSK case นะฮะก็คือตัวเรือนตัวนี้ทีนี้ เขามีการขัดแต่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถึง5ระนาบเลยดีผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะลองดูนะฮะคือการขัดแต่งอย่างนี้นะครับผมจะบอกเลยว่าเป็นการขัดแต่งที่ยากพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าช่างไม่มีฝีมือเลยนะฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็คืออย่างตัวนี้ผมมี Seiko อีกตัวหนึ่ง นะตัวนี้นะฮะก็คือตัวนี้เป็น Arpenis นะครับ Arpenis เนี่ยลองดูนะฮะที่ขาลักนะครับเขาจะมีการขัดแต่งเนี่ยลักษณะเป็น satin finish คือไม่ได้ขัดแต่งเงานะฮะแล้วก็อันเนี้ยก็คือจะไม่ได้ขัดแบบ พิเศษอะไรมากมายก็คือขัดเหมือนนาฬิการะดับนี้นะฮะซึ่งหมายความว่าถ้านาฬิการะดับบนหน่อยนะครับเขาจะใช้เทคนิควิธีการขัดแบบสารสึเลยนะ เดี๋ยวมาพูดตัวนี้ต่อก็ ในส่วนของตัว เรือนต่อนะฮะตัวเรือนเนี่ยนะฮะขนาดอยู่ที่ 38.1 มิลนะฮะความหนาอยู่ที่ 11.4 มิลลิเมตรนะฮะ จะบอกว่า ตัวนี้นะฮะ ตัวเรือนเนี่ยเป็นสแตนเลสก็จริงนะครับ แล้วก็มีการเคลือบตัวเขาเรียกว่า super hard coating นะครับ ก็คือตัวเนี้ยกันรอยก็คือกันตัว scratch ได้เต็มๆเลยนะครับหมายความว่าถ้าเราไม่ได้ถูกของที่มันมีความแข็งมากไปกว่าตัว super hard coating ตัวนี้นะครับ นาฬิกาเนี่ยก็จะเงางามไม่มีรอยนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ และส่วนตัวกระจกเนี่ยก็เป็นกระจกแบบลักษณะเป็น box shape sapphire crystal แล้วก็มีเคลือบ AR coating อยู่บริเวณด้านในของตัวกระจกเลยนะฮะ สังเกตได้ว่าการสะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้นะฮะจะไม่ติดสีฟ้าๆหรือเหลือบแสงมากมายนะก็คือที่เราเห็นตัวนี้มันประมาณนี้นะครับก็คือเป็นแสงสะท้อนจากตัวผิวของตัวหน้าปัดเองเลยนะฮะหน้าปัดเนี่ยเป็นหน้าปัดแบบ sunray นะครับก็คือเป็นลักษณะเป็นลวดลาย sunray นะฮะแล้วก็ในส่วนของ marker ต่างๆหรือเรียก index นะครับตามหลักชั่วโมงเนี่ยก็เป็นลักษณะเหมือนสแตนเลสขัดเงาไปอย่างดีเลยนะครับมีเหลี่ยมมุมเหมือนกันนะฮะแล้วก็ประดับตามหลักชั่วโมงต่างๆ โดยเฉพาะที่หลัก 12 นาฬิกานะ 12 นาฬิกาเนี่ย มีการขัดแต่งมุมแบบเพชรขนาดเล็กๆ ประมาณ 2 แถว แล้วก็มีตรงกลางเป็นร่องนะฮะร่องอันนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปดูนะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ยังโดดเด่นด้วยตัวโลโก้ของตัว Seiko นะ Seiko เนี่ยเป็นลักษณะเป็น emblem ขึ้นมาเลยนะฮะเป็นเหมือนโลหะก็น่าจะเป็นสแตนเลสนี่แหละครับ แล้วก็ติดตั้งอยู่บนพื้นหน้าปัดของตัว dial ตัวนี้เลยนะ แล้วก็ที่ 6 นาฬิกาเนี่ย 6 นาฬิกาก็จะเป็นสกรีนคำว่า King Seiko เลยนะครับ ให้เหมือนย้อนเหมือนตัวอดีตเลยนะ รวมถึงตัว Dial Shock 26 Jewel คือตัว Dial Shock เนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์ทางของทาง Seiko นะเป็นเทคโนโลยีในสมัยก่อนนะครับ ก็คือเขาผลิตได้ก็คือมีตัวสปริงรองรับตัว Jewel ก็คือตัวกันกระแทกเลย อันนี้ก็เหมือนตัวอดีตเลยนะ แต่ตัวอดีตเนี่ยตัวนั้นนะครับก็จะมี 25 Jewel ก็คือน้อยกว่าตัวนี้ 1 Jewel ซึ่ง จะบอกว่าตัวนี้เป็นเครื่อง auto ละแต่ตัวนั้นเป็นเครื่องไขลานนะ แล้วมาดูที่ตัวเม็ดมะยมนะครับ เม็ดมะยมเนี่ยก็จะมีโลโก้ของคำว่า Seiko เหมือนกัน แล้วมีด้านบนคำว่า W W เนี่ยมันเป็นโลโก้แบบบ่งบอกว่าในการอะไรเนี้ย กันน้ำนะครับกันน้ำอยู่ที่ 50 เมตรเลยนะ ส่วนเม็ดมะยมนะครับที่เราจะหมุนตัวเครื่องนะครับ คือตัวนี้จะไม่เป็น screw down crown เลยนะฮะล็อกแรกนะครับ เราก็หมุนเพื่อปรับวันที่อย่างนี้นะครับ ล็อกที่ 2 ก็คือหมุน เพื่อปรับเวลา ก็มีประมาณนี้ครับ ในส่วนของตัว Dress จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มาดูที่ด้านหลังของบริเวณตัว ฝาหลังนะครับ ฝาหลังเนี่ย ตัวนี้เงางามนะครับ เดี๋ยวลองดูผมจะแกะดูนิดนึงนะ นี่นะครับ ฝาหลังเนี่ยก็ด้านหลังก็ case back เป็นอย่างที่เห็นนะครับคือเป็นแบบทึบนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะมีตัวโลโก้ King Seiko เป็นสีทองเลยโลโก้นี้ก็เป็นโลโก้ยุคเก่านะครับคือแบบดั้งเดิมเลยเรียกว่าผลิตมาแบบเป๊ะๆเลยนะฮะส่วนตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่อง 6L35 นะครับ 6L35 ตัวนี้เดินด้วยความถี่คือ 28,800 รอบต่อชั่วโมงนะครับหรือเรียกว่า 1 วินาทีเนี่ยเข็มวินาทีนะครับจะกระดิกไปประมาณ 8 ครั้งเลย นะตัวนี้สำรองพลังงานอยู่ที่ 45 ชั่วโมง มาดูที่ตัว สายนะครับอยากให้ดูตัวสายนิดนึง สายหนังเป็นสายหนังจระเข้นะครับผิวสัมผัสนี่รู้สึกได้ถึงความแพงนะครับก็คือเป็นหนังจระเข้แท้ๆเลยนะครับด้านข้างก็จะมีลักษณะการอัดขอบมาอย่างดีเลยนะครับตัวขาลักเนี่ยก็ขนาด 20 มิลเราดูจากตรงนี้ก็ได้ครับเขาจะมีบอกไว้นะฮะตรงนี้ ขาลัก 20 มิล เห็นไหมครับ 20 มิลเลยคือสาย 20 มิลแล้วก็ในส่วนของตัว buckle เนี่ยเป็น pin buckle เลยนะครับโลโก้เนี่ยเป็นโลโก้ยุคเดิมของ Seiko เลย เป็นลักษณะเป็น ฟอนต์แบบนี้เลยนะฮะสวยงาม เดี๋ยวผมขอแวะดูกล่องนิดหนึ่งนะฮะอยากให้ดูกล่องนิดหนึ่งกล่องเนี่ยมาเป็นแบบยาวๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีกระดาษแข็งนะครับแบบว่าอาบมันนะ แว็บแรกที่ผมเห็นนะครับผมรู้สึกได้ถึงความพรีเมียมนะแล้วก็ตัวเนี้ยลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนพวกนาฬิกาของ Grand Seiko นะที่จะเป็นกล่องประมาณนี้นะฮะก็จะมีภาษาญี่ปุ่นมีอย่างนี้บอกเลยอย่างเงี้ยคล้ายๆของ Grand Seiko เลยนะพอเปิดข้างในกล่องดูนะฮะดูนะฮะมานี่ก็จะมีความรู้สึกเป็นพรีเมียมขึ้นไปอีกนะฮะเพราะว่ากล่องที่ทาง Seiko มาเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวหนังสือสีทองเลยนะเปิดกล่องข้างในมาดูนะครับลองดูนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เขาจะมีตัวที่เป็น ลักษณะคล้ายๆโฟมนะเป็นโฟม แต่ว่าพอเปิดมาข้างในอีกทีนะครับจะมีกระดาษสานะฮะรู้สึกถึงความพรีเมียมอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นกระดาษสาตัวนี้บางๆนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้เขาจะเป็นลักษณะเป็นสอดนะฮะที่แรกผมก็ลองแกะดูนะแต่แกะไม่ออกครับคือมันเป็นลักษณะเป็นกระดาษสาเลย นะ แล้วก็สอดอย่างนี้มา ข้างในฮะเป็นกล่องไม้เลยนะครับ กล่องไม้สุดหรูเลยครับ มีความเงามันนะฮะแล้วก็ ตรงโลโก้ของ Seiko นะฮะเขามีการคล้ายๆเหมือนเอา เขาเรียกว่า emblem มาฮะ emblem มาแล้วก็สกรีนใส่ตรงนี้ไปแล้วก็ขัดลงไปตรงเนื้อไม้นะฮะแล้วก็มีการเคลือบตัวแลกเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วด้านหลังนี่นะดูนะฮะตรงนี้ มีเป็นกำมะหยี่เลยนุ่มนะฮะ พอเปิดมาข้างในนะครับ ก็จะมีกระดาษสายอีกครั้งนึงครับ เป็นตัวหนังสือสีทองเช่นกัน แล้วก็ตัวนาฬิกาก็จะวางอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ตัวนาฬิกาต่อนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมลืมบอกไปว่าเรือนนี้ผลิตที่ 3,000 เรือนนะครับ แล้วก็เรือนนี้เป็นเรือนที่ 828 นะครับ ก็จะเป็น 0828/3000 นะ แล้วก็เรามาดูขึ้นข้อกันนะครับ ข้อมือของผมขนาด 7.25 นิ้วนะครับ เมื่อใส่ตัว King Seiko Recreation ตัวนี้ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ผมก็มองว่าตัวนี้ ออกมาสวยงามมากนะครับ ขึ้นข้อเนี่ยเป็น Dress Watch ที่มีกลิ่นไอแบบวินเทจสุดๆเลย เล่นแสงมากๆเลยนะครับ นะฮะ เล่นแสงสุดๆเลย คือถ้าใครหา Dress Watch ดีๆสักเรือนนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็น Limited ด้วยนะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อทาง Seiko ประเทศไทยดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้กับ Channel เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ